ท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อจริงๆลิซ่า
ค่ะ
บุรีรัมย์ และลูกชิ้นยืนกิน ชาวบุรีรัมย์ เตรียมจัดงานฉลองวันเกิดลิซ่า แบ็คพิงค์ครบ ยี่สิบเจ็ด ปี โดยกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของลิซ่า
เป็นวันลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ค่ะ
เป็นวันลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์
ค่ะ
โดยวันนั้นจะมีกิจกรรม แจกลูกชิ้นเจ็ดร้อยกิโลให้ผู้มาร่วมงานท่านผู้ชม โอ้โห
นี่ค่ะ
นี่
นี่แจกลูกชิ้นปักหมุดเลย
แล้วกำหนดอย่างที่บอกประเทศไทยมีวันสำคัญอีกวันหนึ่งแล้วนะ
วันลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์
ยี่สิบเจ็ด มีนาของทุกปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ๊ะวันที่ยี่สิบสามมีนาวันอะไร
<laughs>
ฮะ ทวงมาสิบปีแล้วอะ
อ๋อ คุณตัน
ที่บุกไปยืมเงินกดดันมัดมือชกอะ
เออค่ะ
อ่านี่เป็นยี่สิบเจ็ด มีนาของทุกปีกำหนดให้เป็นวันลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ ขณะเดียวกันเขาเผยแพร่ภาพกางเกงบุรีรัมย์เป็นกางเกงลูกชิ้นยืนกิน
เขาจะเปิดตัวกางเกงลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
อ่า
นี่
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 ก็มีทั้งลูกชิ้นยืนกิน มีดอกสุพรรณิกาต้นไม้อะดอกไม้ประจำจังหวัด
ค่ะ
มีนกกระเรียนนกกระเรียนพันธุ์ไทยและภูเขาไฟและกระโดง
แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์เอกลักษณ์รากเหง้าของบุรีรัมย์
อ่ะแล้วบังเอิญลิซ่าช่วงนี้อยู่เมืองไทยนะ
ใช่ค่ะ เพราะมีคนไปเจอน้องค่ะ มีท่านหนึ่งบอกโอ้โห นี่วาสนาบุญพาหล่นทับ
ถึงขนาดนั้นเลย
ไปทำบุญที่วัดป่าแดดในจังหวัดเชียงใหม่แล้วไปเจอกับน้องลิซ่าค่ะมาพร้อมกับทีมงานมาทำบุญเหมือนกัน
อืม
ไม่กล้าเข้าไปใกล้อยู่ตรงมุมนี้ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีทิ้งภาพนี้เอาไว้ ยี่สิบเจ็ดมีนา ชาวบุรีรัมย์ประชาคมที่นั่นยกเป็นวัน
ลูกชิ้นยืนกิน
ลูกชิ้นยืนกินแห่งชาติเดี๋ยวกลับมา